มินาซันนิจิวะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4Rrz เองวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะคะ ใน mod คิเมสึโนะยาบะนะคะ หรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองค่ะทุกคน ก็ตอนนี้นะคะเราเกิดที่ ทะเล วิอะไรอ่ะนั่นน่ะ ไม่น่าจะเกี่ยวกับตัว mod นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นของเกม Minecraft อยู่แล้ว เฮ้ยนั่นมันซากเรือปะมันจะมีซากเรือตรงนั้นอุ้ยติดสถานะอะไรอ่ะครูทำเกิดอะไรขึ้น อ๋อหนาวเหรอ ไม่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 นี่โอ้ยเอา ทำไมเรากระโดดแล้วมันถอยหลังเนี่ยคืออะไรอ่ะเนี่ยทำไมกระโดดแล้วมันแบบ เอาหายแล้วทุกคน ช่างมันเถอะ ไป เราไปตัดไม้กันนะคะทุกคนก็ เรา ไม่รู้ว่ามันจะมีแบบพวกอสูรตัวอะไรบ้างนะคะ หรือว่าบางอสูรเราก็จำไม่ได้นะคะ ว่ามันคือใคร นะบางตัวก็จำไม่ได้ มันอาจจะเป็นแบบของภาคแรกหรือบางตัวอาจจะเป็นของแบบในมังงะเลยนะคะทุกคนโอเคซึ่งเรา ลง timber มาด้วยนะคะ หรือก็คือไอ้ที่ว่าแบบตัดไม้อ้าวอย่าว่าแต่ timber เลยเดี๋ยว ติดอันนี้มาด้วยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรแล้วอ่ะไอ้ที่มันช่วยให้สร้าง WorldEdit ใช่ติด WorldEdit มาด้วยนะคะ ลืมไปว่าลง mod WorldEdit มาด้วย โอเค คือเหมือนกับว่าเวลาเราจะสร้างอะไรอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ขวานไปจิ้มจิ้มนะคะ ขวานไม้ไปจิ้มจิ้มมันจะช่วยแบบมันสร้างเร็วขึ้นแหละ เป็นคีย์ลัดนะคะ เป็น mod อะไรเงี้ย ก็คือลงมาด้วย ฉะนั้นก็เลยแบบใช้ขวานไม่ได้นะคะ แล้วเราก็จะบอกว่าเราจะอะไรนะ อ๋อ เราลง timber มาด้วย ก็คือตัดไม้ได้เร็วขึ้นนะคะ ตัดแบบครั้งเดียวอาจจะได้ทั้งต้นอะไรเงี้ย ซึ่งเราเล็งอันนั้นคืออะไร มันเป็นไม้อะอยู่ใต้น้ำอะอ้าว อยู่แค่ตรงนี้เองนี่หว่า อยู่แค่ตรงนี้เองอะ ช่างเถอะทุกคน โอ้ยนี่มันสวัสดีครับ จิงโจ้ จิงโจ้ไหม ใช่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 แหละ มันคือจิงโจ้นะ นี่อะไรเอ่ย ดอกคาร์เนชั่นสีชมพูทุกคน เดี๋ยวนะ เราไม่มั่นใจว่าเราลง timber มานี่มันติดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราลองใหม่ อ่ะ ลองสิ อุ๊ปส์ ไม่ติด เราลงมาหรือยังเนี่ย ลงมาแล้วนี่ โอเคก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะนะคะทุกคน <laughs> ไม่ติดอ่ะ ลง timber ไม่ติดอ่ะ ช่างมันช่างมัน อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ ไม่พอดี น้องมองแรงมากมองแรง โอเค ซึ่งเราจะเล่นแบบเพียงแค่ค่ำคืนเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ไม่แน่อาจจะแบบไปเล่นใน mod อีก เพราะว่าช่วงนี้ ภาคใหม่กำลังมานะคะ ซีซั่นใหม่ ของดาบพิฆาตอสูรทุกคน ใช่ สนุกสนุกนะสนุกเอ้ยอะไรอ่ะ ลูกมันเหรออุ้ยน้องมีลูกด้วยนะคะ ลูกน่ารักมาก ลูกน่ารักมาก เดี๋ยวนะ เราไป ตามหา มีอะไรแถวนี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่เจอใครเลย มันไม่ได้ว่าเจอง่ายๆหรอ พวกอสูรหรือว่า หน่วยพิฆาตอสูรหรือว่า คนไอ้คนอะไรคนธรรมดาหรือว่าพวก monster อะไรต่างๆ คือเราไม่เจออะไรเลยวะ เฮ้ยงง โอเคไม่เป็นไร นี่อะไรอ่ะ อ๋อ เปลือกหอยเปลือกหอย เป็นแบบเป็นเศษๆนะคะ มาแถวนี้คิดว่าน่าจะเจอพีระมิดนะคะทุกคน ว้าว อะไรเต็มไปหมดก็ไม่รู้ คือไม่ได้มีแค่ mod ดาบพิฆาตอสูรนะคะ นี่เป็น mod ที่ ยืมมาจากพี่นนท์นั่นเอง ก็คือเขาน่าจะลงหลายๆ mod เอ้ย น่ารักจัง นี่ปะอันนี้จากดาบพิฆาตอสูรเนี่ยปะ อุ้ย ตายแล้วเหรอ ตายเร็วจัง โทษที ไม่ drop อะไรด้วย คือเราคิดว่าแบบน้องจะ drop โอ้ what the fuck คืออะไรอ่ะ พวกนี้กินได้ไหมอ่ะ เปลือกหอยกินไม่ได้ โอ้ยเฮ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 ้ย มันโจมตีเราแน่เลย ใช่ปะ แน่นอนทุกคนแน่นอน มันโจมตีเราแน่นอน งั้นของที่เรากินได้ตอนนี้น่าจะเหลือเพียงหนึ่งอย่างแล้วนะคะ ก็คือสาหร่าย อุ๊ย เสียงไอ้น้องแมว อุ๊ย ข้างล่างนี่ โห น่าลงสุดๆ อุ๊ย แต่เราขี้เกียจมานั่งเผาเนี่ย อุ๊ยอุ๊ย มีของให้ลุ้นแน่เลย แบบเราขี้เกียจมานั่งเผา เผา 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 เผาสาหร่าย โอ้ย โอ้ย โดนอะไรเนี่ย โดนดูดนะฮะ อ่ะ ไม่มีของให้รู้หรอ อุ้ยเซล เซเวอร์ ข้างบนนั้นน่าจะมีอาหารอยู่นะคะ แบบพวกสัตว์อะไรเงี้ยนะคะ มันต้องมีบ้างดิ เราคงไม่ได้แบบโชคร้ายไม่เจออะไรเลยนะคะ คือเราไม่อยากกินสาหร่าย อดทนอีกสักหน่อยแล้วลองขึ้นไปดูด้านบนแล้วกันทุกคน เราขี้เกียจนั่งเผาอ่ะ เบื่อมาก ไป ลองไปดูด้านบนกันนะคะ มันต้องมีอะไรบ้างแหละ แต่ตอนนี้น่าลงมากเลยนะ แต่ถ้าเราลงไปเราก็คงไม่เจออสูรหรอก แต่เรามาเล่นมอดนี้ เราก็ต้องอยากที่จะเจออสูรถูกไหม ใช่ ใช่แล้ว เฮ้ย อะไรอะ อะไร Mission No No Z เกิดอะไรขึ้น มันคืออะไร Advancement ของอะไรไม่รู้ ไม่รู้ แต่เราจะเดินตอกแตกตอกแตกอย่างนี้นะคะ จนแบบขึ้นไปบนยอดเขา อย่างเงี้ยตอกแตกตอกแตก โอโยโกไซมัส ไป โอ้ถึงแล้วถึงแล้วทุกคน คิดว่าไงคิดว่าไงโหไม่มีอะไรเลยนะคะชีวิตดีๆที่คู่ควร ครับผม เดี๋ยวได้ลงมอดมาไหมเนี่ยเอาจริง เริ่มจะงงอะเอาเป็นว่า ทำอะไรไม่ได้แล้วทุกคนต้องเผาแล้วนะคะ จะมืดแล้วค่ะทุกคนเราคิดว่าตอนกลางคืนนี้น่าจะเจอแน่นอนนะคะ สักตัวหนึ่ง เออใช่ใช่ใช่ เราควรดีใจไหม แต่ที่เสียใจคือเราไม่ แบบ ไม่เจอพวกแบบ สัตว์เลยอ่ะทุกคนเราไม่มีอะไรกินอ่ะเราไม่อยากกินสาหร่ายเลยอ่ะขี้เกียจเผามาก ขุดหินก่อนนะทุกคนนะ เราต้องขุดหิน แค่นี้ไม่พอ โอเคทำดาบก่อนเลย เมื่อแล้วทุกคนเราต้องกินแล้วนะคะ เนี่ยมันเพิ่มช้ามากเลยอ่ะ เศร้าโอเคงั้นเราทำ smoker นะคะ ทำ smoker แล้วก็เอาไปเผาใน smoker มา ฉันพร้อม ฉันพร้อมละตอนนี้ฉันพร้อม ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม จะไม่หลบอยู่ใต้ดินนะคะอุ้ยอสูรอุ้ยกลัว <laughs> ขออนุญาตเบาเสียงเลยนะคะเผื่อแบบเสียงมันจะดัง ตัวอะไรอ่ะ มันคุ้งๆอ่ะ มันคุ้งๆอ่ะแต่จำไม่ได้อ่ะ โอ้ถ้าพลาดตัวอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน โอเค นั่นนะ อุ้ย ทำไมกระโดดแล้วมันถอยหลังให้ตลอดเลยวะ เราลองไปไฟกับตัวนั้นดูไหมคะเผื่อแบบว่าเขาจะให้ของดีกับเรา อะไรอย่างเงี้ย ระหว่างนี้ก็คือแบบเผาอาหาร นะ คือแบบเราไม่เหลืออะไรแล้ว สวัสดีครับ ผี ว้าย อุ้ยอุ้ยแรงมากอุ้ยได้ได้ได้อุ้ยอุ้ยไม่ได้ว่ะเอาไม่ได้จริง The fuck โอ้ไม่ไหว เย้ยไม่รอด ไม่รอดครับไม่รอดครับ What the อันนี้ไม่ไหวว่ะอันนี้ไม่ไหวว่ะ ตัวนี้ไม่ได้จริงตัวนี้ไม่ได้จริง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันหน่วยพิฆาตอสูรนี่นา เราต้องไปช่วยเขาไหม ช่วยไม่ไหวแล้ว พูดได้คำเดียวชิบหายตัวใหญ่มาก นี่มัน เดี๋ยวนี่มันอสูร ค่ะ นี่มันอสูรค่ะ โอ้โห ชีวิตผมช่างเศร้า Oh my god ผมกลับไปเอาของที่เดิมได้ไหม ผมยังอยากที่จะผจญภัย กลับไปเอาของที่เดิมหน่อยทุกคน เนี่ยอสูรคือตอนกลางคืนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่ากลัว เฮ้ยที่เดิมอยู่ตรงไหนทุกคนจำได้ไหม นี่ไงเปล่าใช่ไหม เฮ้ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ทุกคนจำไม่ได้ อุ้ยงั้นเรามาดู อุ้ยนี่มัน ชื่ออะไรดากินะคะดาคิดากินั่นแหละ นี่ เป็นโออิรันใช่ไหม นะคะ Oh my god อุ้ย อุ้ยนี่มันนักล่าอสูร คือรู้สึกว่าถ้าเรากินเนื้อคนเข้าไปนะคะ ก็คือเหมือนกับ เราได้ยอมรับว่าเรากลายเป็นอสูรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คือฉะนั้นถ้าเกิดมี เนื้อคน drop อยู่เราไม่สามารถไม่ควรกิน อุ้ยนี่มันกิยูนี่นะ นี่กิยูสุดหล่อนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปช่วยเขาดีกว่า โอ้ เรา เกิดมาได้แย่มาก เล่นตอนนี้แบบมันทรมาน เฮ้ย ไหนๆก็มาอ่ะ ลองมอดได้ไหม งั้นแปลงเป็น คือเราเจอตัวอะไรเราแปลงเป็นคนนั้นไหมเฮ้ย แกชุดน่ารักมาก กิยูชื่ออะไรวะ โทมิโอกะนะ ต้อง search โทมิโอกะ อุ้ย อะไรอ่ะ เสียงเหมือนมังกรเลยทุกคน โอเค นี่คือยูนิฟอร์มของกิยูนะคะ อ่ะ อ๋อ มีอยู่สองแบบ แบบเห็นเสื้อข้างในเรากับอย่างนี้ อุ้ย สวยกว่าไว้แก เดี๋ยว อ๋อ นี่นะคะ มีขนมปังนะคะของ mod นี้ โอเค งั้นเรา กิน ขนมปัง ไป เราช่วยเธอเอง นี่อะไรเนี่ย วาย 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 เสียงน่ากลัวมาก เอาเสียงก่อน เอ้า พลังกิยูนี่หว่า กิยูใช้ปราณอันนั้นนี่หว่า หุ้ย ใครอ่ะ เพื่อนเราตายต่อหน้าต่อตาเลย ไอ้บ้านี่ โอ้โห โอ้โห ไม่ไหว เจ็บ หนูเจ็บมาก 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 ทุกคนเรา สู้เขาไม่ได้แม้แต่ ไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ย นี่มัน อะไรนะ โอ้โห เร็วมาก โอ้ ไม่ทันอ่ะ มุยชิโร่ใช่ไหม มุยชิโร่ เสาหลักหมอกเหรอ ก็คือหมอกไหม เสาหลักหมอกจริงด้วยนะคะ งั้นเราก็ จัดไป อ่ะ มุยจิโร่ สักอย่างนะทุกคนนะ เรากลัวอ่านชื่อผิดนะคะ อาจจะผิดบ้างแหละ เราไม่ได้ตาม ไม่ใช่ไม่ได้ตาม แต่แบบว่า จำไม่ได้ <laughs> เป็นเรื่องเดียวที่เราจำชื่อตัวละครไม่ได้อะ เราทำเซตอะ เราว่าตอนเช้าปลอดภัยกว่า เรื่องเดียวเราจำชื่อตัวละครไม่ค่อยได้เลยเรางงมากเฮ้ย เดี๋ยวนะอย่างนี้แสดงว่าเราจะต้อง ปิดหมวกนะคะปิดไปปิดอะไรได้บ้างอะ ปิดหมวกเหรอปิดผมนะคะโอเคมันเท่มาก เอ้าเผลอทิ้งไปหมดเลย เดี๋ยวเราช่วยเธอเองไม่มีดาบหรอ ไม่มีดาบแล้วเขาใช้ดาบอะไรอะ เฮ้ยเราไม่ทราบ ดาบเซเบอร์ อะไรไม่รู้แต่เอามาก็ได้ เว้ย so cute นะเอาหายไปแล้ว โอ้ย นี่มัน คานาโอ เราไม่ทันเขานะคะคือเขาเร็วมากนี่คือเราคือพวกเดียวกันใช่ไหมใช่ ใช่เราคือพวกเดียวกันอุ้ยนี่มัน มิซึริจังนี่คนโหตัวจริงน่ารักมากนะฮะ ถ้าเราเผลอตีนี่เป็นเรื่องอ่ะถ้าลอง <laughs> อันนี้ความอยากรู้ ถ้าเรา อิตาลีมัส เขาไม่โจมตีเรานะคะทั้งที่เขาเห็นเรากินเนื้อคนต่อหน้าต่อตาเรา จะเตยโอเคเขาไม่โจมตีเราเว้ยสปาคานาโอะกันมา โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวจะต้มมาเตะ <laughs> น่ากลัวมากทุกคนรู้ว่าเราไปดีกว่าเดี๋ยวมีอะไรให้เล่นอยู่วะบอลเนี้ย มันยากยากนะ อะไรอ่ะ คือเหมือนมี spoil ด้วยทุกคนมันมี spoil ด้วย อุ้ย อะไรเนี่ย หน้าเซนิสึ เป็นหัวนะคะเราต้องปิดอะไรบ้างอะ ลองปิดก่อนลองปิด อุ้ยปิดเราไม่เห็นอะไรเลยวะ หมายถึงว่าแบบ ไม่ต่างอะไรกันเลย ทุกคนทำไมเป็นอย่างเงี้ย จริงๆมันน่าจะหน้าตาแบบ อย่างเงี้ยค่ะมันต้องแบบ สีหน้าเจ็บปวด <laughs> สีหน้าตอนร้องไห้ เอ้ยโอเคโอ้ยไอ้นี่ spoil ทุกคนมี spoil โอเคเราจะไม่ดูเราจะไม่เล่นไม่มากกว่านี้นะคะมันจะมี spoil ด้วยทุกคน โอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนก็ใครที่ชอบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้ช่อง 4Rrz ด้วยนะคะใครอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปเลยนะป๋าปุ๋ยแต่ไม่ไหวจริงมอดนี้